ส่วนกลางของประเทศคือจังหวัดพิจิตรของเราเนี่ย ถ้าเราดูตามในลักษณะแผนที่แล้วเราก็ อยู่ส่วนกลางของประเทศไทยเรา ท่านก็ให้อาตมาภาพเดินทางมาทำการสร้าง นะ วัดหนองไผ่แต่ยังไม่ได้เป็นวัดโดยสมบูรณ์เลย ยังเป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติอยู่ เพราะอาตมาภาพยังไม่ขอ ยังไม่ขอเป็นวัด ก็เพื่อจะดำเนินการให้แล้วเสร็จหมดทุกอย่างแล้วจะฉลองวัดทีเดียว จะฉลองวัดทีเดียวเลยเรียกว่า ก็คาดว่าคงจะเป็นถาวรวัตถุชิ้นสุดท้าย ในพระพุทธศาสนา คือศาสนาพุทธของเรา ผู้ใดได้สร้างผู้ใดได้กระทำขึ้น ถือว่าเป็นกุศลผลบุญบารมีอย่างมากแก่ผู้นั้น และผู้สร้าง นะ บอกว่าเป็นบุญบารมีอย่างมาก รู้อย่างเพื่อมาร่วมกันสร้างและก็สร้างกันจนแล้วเสร็จโดยไม่ติดขัด นี่ก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอ อนุโมทนาพระเถระที่ได้ร่วมกันกับอาตมาภาพ นะที่ได้ร่วมกันหลายๆฝ่าย โคราชบ้างจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อวิษณุจากดอยเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ร่วมเป็นประธานกัน แล้วก็หลวงปู่สมร จันทศรีโล จังหวัดบุรีรัมย์ท่านก็เป็นประธานร่วมกันดำเนินการสร้างเช่นเดียวกัน นี่ทางคณะสงฆ์ได้ผนึกกำลังกันในโยม ก็เลยไม่ติดขัดนานแล้วเสร็จเลย โดยสมบูรณ์ นี่ก็จะเป็นยอดอานิสงส์ เป็นอานุภาพแก่ญาติโยมด้วย ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเนี่ย ก็จะเกิดความปราโมทย์ปรีโมทย์เปรมปรีเกิดเสมสาร ในการสร้างเกิดขึ้นบ้างในโลกมนุษย์ นี่เราตอบได้ทันทีเลยนายโยม ตอบได้ทันทีเลยบอกโน่นไปที่วัดหนองไผ่นะจะได้เห็น เนี่ย แต่อย่างนี้แหละนายโยมโดยอานุภาพมันสงร่วมกันทั้งคณะสงฆ์ มาภาพก็จะเป็นประธานนำญาติโยม นำญาติโยมให้ก่อน เรียกว่าคณะสงฆ์เปิดพิธีให้ อ้าวก็เตรียมตัว ไปจุดเทียนนี่จุดเทียนนี่น้องนี่ เทียนของ ที่ ศุกร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคม นักกษัตริย์ปีมะเสง และก็ทางวัดหนองไผ่ของเรา ที่ได้เริ่มการสร้างมหาธาตุเจดีย์เก้าเดือนเสร็จ ก็นับว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ แก่ญาติโยมทั่วไป